มาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ ปิดตาหลวงพ่อเพี้ยนเนื้อเงินนะครับปิดตา หลวงพ่อเพี้ยนเนื้อเงิน รุ่นมหาลาภนะครับทันตัวหลวงพ่อนะก็เหรียญ เสมา5แชะนะครับเป็นเหรียญกฐิน หลวงพ่อเพี้ยนปี56นะครับ2546นะ2546นะครับ เป็นนอนกล่องนะคู่นี้เนี่ย เอา700นะเอาแค่700นะคู่นี้700ปิดตาหลวงพ่อกวยวัดซับลำไยนะครับปิดตาพิมพ์ใหญ่ ตาหลวงพ่อกวยวัดซับลำไย หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังเขียนว่า จะยาหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ ยัน ตาพิมพ์ใหญ่นะครับ ปีที่แล้วยังขายไป 1,500 เลยนะ ราคานี่ลงเยอะเนี่ยเอา1,100นะครับ เอา1,100นะครับ นิ้วสวยๆเลย 1,100 พระแก้วสัมปสามิตรนะครับเอาแค่700นะครับเนื้อเงิน700 บาท นะไม่ค่อยเจอเจอแต่พิมพ์ใหญ่นะนี่เป็นพิมพ์เล็ก700 บาทพระแก้วสัมปสามิตร สัมปสามิตรเนื้อเงิน หลวงพ่อขอมรูปหล่อหลวงพ่อขอม รูปหล่อหลวงพ่อขอมเอา400นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อขอม400 บาท เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินปี19นะครับทำจากระฆังนะหล่อจากระฆังเก่า ของวัดนะครับปี19เอา700นะ700 บาท เหรียญสแตมนะครับหลวงพ่อเกษมนะองค์นี้สวยมากนะครับผิวลุ้ง จมูกโด่งจมูกโด่งไม่มีเปิดนะครับสแตมหลวงพ่อเกษม ผิวลุ้งอมม่วงนะครับเอา1,200นะครับ 1,200 บาทสแตมไม่ใช่สแตมกรอบรูปนะครับกรอบรูป พระพุทธบาทสระบุรีนะครับ2องค์นี้เอา400 บาทนะครับ2องค์400 บาทหลวงพ่อกวยปลุกเสกหลวงปู่โตเสกนะครับพุทธบาทสระบุรี น่าใช้นะครับ สมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสนะครับ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรส เอา700นะครับ700 บาท รูปเหมือน700 บาท เหรียญจับบาทหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสนะครับผิวลายเสือ จับบาทหลวงพ่อคง วัดวังสัพพรส ประสบการณ์สูงนะครับจับบาทหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด นะผิวออกลายเสือนะเป็นเหลืองๆดำๆตะกันตะกันนะครับเอา 2,500 นะครับ 2,500 ปิดตาวัดปราสาทนะครับปิดตาวัดปราสาทปี06เนื้อนวลๆสวยๆโรยแร่บางๆนะครับ ปิดตาวัดปราสาท ปี06เอา700นะครับ700 บาท เหรียญพระชัยหลังช้าง3เหรียญ พระชัยหลังช้าง3เหรียญ หลังพปลทั้ง3เหรียญนะครับ600 บาท หลวงปู่แพ้ว2เหรียญนะครับเป็นเหรียญขวัญถุง ขวัญถุงหลวงปู่แพ้ว พร้อมกล่องนะครับ แล้วก็เหรียญ หล่อรูปเหมือน ปี54นะครับ2เหรียญเนี่ยเอา400แล้วกันนะครับเอา400 บาทหลวงปู่แพ้วปวโร เนื้อทองแดง เหรียญสามัคคีมีสุขนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลัง ไพลีพินาศนะครับ600 บาท นะเขาขายกันเป็นพันผมขาย600 บาท หลวงปู่ทวดวัดพระสิงห์ปี06นะครับจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ทิมปลุกเสก เอา800 บาทนะครับ800 บาท เหรียญศาลหลักเมืองนะครับกรมหลวงชุมพรนะครับ3เหรียญเอา350นะครับ3เหรียญ350เฉลี่ยเหรียญ100 กว่าบาทนะครับเอา350เหรียญเจ้าพ่อพญาแลนะครับ สวยมากนะครับเจ้าพ่อพญาแล ปี21นะ600 บาทสวยแชมป์เลย600คุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ คุกเข่าสองชายหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐเอา 2,200 นะครับ 2,200 บาท สวยๆดำเดิมนะครับ 2,200 บาท เหรียญหลวงพ่อโสธรปี09คู่เลยนะครับทองแดงและอัลปาก้านะครับทองแดงและอัลปาก้า ยกคู่เนี่ย 1,400 นะครับ 1,400 บาท ได้ยกคู่เลยครบเซต ปิดตาเนื้อผงนะครับไม่ทราบที่นะเนื้อผงเก่า ด้านหลังมียัน เอา400 บาทนะครับปิดตาไม่ทราบที่400 บาท เหรียญหลวงพ่อขาวอนาลโยนะครับเหรียญ อะไรนะไร้ห่วงหรือหมดห่วงหายห่วง หายห่วงนะครับแล้วก็เหรียญ อายุครบ81 ปี หลวงพ่อขาวนะครับคู่นี้เอา600 บาท หลวงพ่อผางนะครับ2เหรียญ ทันตัวทั้ง2เหรียญนะครับคู่นี้เอา500 บาทนะครับ500 บาท หลวงพ่อผางมีอะไรอีก รูปหล่อนะครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับ2497พร้อมบัตรนะรูปหล่ออุ้มบาตรหลวงปู่ใจวัดเสด็จ2497นะครับ องค์นี้สวยแชมป์นะครับผิว คาบเบ้าผิวออกแดง แดงแดงทองทอง เหลืองเหลืองสวยงามนะครับผิวยังไม่กลับเลย ผาไม่มีรอยการใช้เลยนะ เอา5,000 บาทนะครับ5,000 บาท หลวงปู่ใจวัดเสด็จ เหรียญในหลวงนะครับ3รอบนะ3รอบในหลวงเนื้ออัลปาก้า2เหรียญนี้400 บาทนะครับ B06 400 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นตะกรุด หลวงปู่กาหลงนะครับพร้อมการ์ดอันนี้เป็นเลข run number ตะกรุดรุ่นนี้ทุกดอก จะต้องมีเลขประกบทุกเลขทุกดอกนะครับ ตะกรุดช้างผสมโขงนะฮะพร้อม ใบฝอยนะครับใบรัตนานะใบ นะตะกรุดมาพร้อมการ์ดใบฝอยครบนะ1,000 บาทนะครับเมื่อก่อนเล่น สายเล่นกันตกเกือบ 2,000 นะรุ่นนี้นะตะกรุด ช้างผสมโขลงเนี่ย เอา 1,000 บาทนะครับใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับสวัสดีครับ